คุณแม่เปิดหน้าชัดๆค่ะ ต้องบอกว่างานนี้มีเฮค่ะ คุณแม่เปิดหน้าแฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้ว เป็นสาวนอกวงการร่วมทริปครอบครัวสุขสันต์แฟนคลับชมไม่ขาด โดยบอกว่าน่ารักมากๆ หน้าเด็กสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยชมไม่ขาดปากเลยนะคะว่าแฟนใหม่ของเวียร์หน้าเด็กมากๆ และก็จะดูเข้ากับครอบครัวของหนุ่มเวียร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เหมาะสมกันมากๆ แต่ยังก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าสาวรายนี้เป็นใครมาจากไหนนะคะ เนื่องจากหนุ่มเวียร์เคยบอกว่าอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับทริปนี้เป็นทริปที่เห็นแล้วเนี่ยมีความสุขจริงๆแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ